ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่จะสอนน้องนะครับฝึกเขียนตารางธาตุให้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็แม่นยำนะครับถ้าเกิดว่าน้องอยากจะเขียนให้คล่องๆเนี่ยน้องต้องฝึกเขียนนะครับอย่างน้อย 4-5 รอบนะครับมาดูขั้นตอนการเขียนกันนะครับว่าพี่จะมีเทคนิคอะไรให้กับน้องๆฝึกเขียนกันนะครับสำหรับตารางธาตุนะครับจะมีจำนวนหมู่ทั้งหมด8หมู่นะครับก็ได้แก่หมู่1หมู่2และก็ทำการเว้นช่องว่างไว้นะครับยาวๆเลยนะหมู่3หมู่4หมู่5หมู่6หมู่7แล้วก็หมู่8นะครับนอกจากหมู่แล้วเนี่ยสิ่งที่น้องจะต้องรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตารางธาตุก็คือคาบครับ จำนวนคาบสำหรับตารางธาตุมีทั้งหมดอยู่7คาบนะครับคาบ1คาบ2คาบ3คาบ4คาบ5คาบ6คาบ7สำหรับคาบที่1นะครับจำไว้ว่าหมู่1ถึงหมู่7จะไม่มีคาบที่1นะครับวิธีการจำนะครับหมู่1ให้น้องจำว่าลี หน้า ขับ รถเบนซ์ เข้าซอย ฝรั่งเศส วิธีการอ่านชื่อธาตุนะครับ ลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมรูบิเดียมซีเซียมเฟรนเซียมหมู่2นะครับให้น้องจำว่าเบอร์ แม่ ขา สละ บ้า หลาวิธีการอ่านชื่อธาตุนะครับเบริเลียมแมกนีเซียมแคลเซียมสตรอนเทียมแบเรียมเรเดียมหมู่3นะครับให้น้องจำว่า บอนอลูมิเนียม กลิ้ง อิน ทะเล หนาว การอ่านชื่อธาตุนะครับโบรอนอลูมิเนียม แกลเลียมอินเดียมเทเลเลียม นิฮงเนียมต่อไปหมู่4นะครับให้น้องจำว่า ซี ใส่ เจล เส้น ผมบาง แฟบลงการอ่านชื่อธาตุนะครับคาร์บอนซิลิคอน เจอร์เมเนียมดีบุก ตะกั่วเฟลโลเวียมหมู่5นะครับวิธีการจำนะครับน้องพี่ เอาไส้ เสียบ ใบไม้เก่า การอ่านชื่อธาตุนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสอาร์เซนิกแอนติโมนีบิสมัสมอสโคเวียมหมู่6นะครับวิธีการจำนะครับ O S C ที่ พ่อ เลิฟวิธีการอ่านชื่อนะครับ ออกซิเจน ซัลเฟอร์เซเลเนียมเทเลเลียมโพโลเนียมลิเวอร์โมเลียม หมู่7นะครับให้น้องจำว่า แฟนความลับ บอกรัก ฉัน แอด ทะเลสาบ วิธีการอ่านชื่อนะครับ ฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีน แอสทาทีน เทนเนสไซหมู่ 8 นะครับ ให้น้องจำว่าคาบ 1 กับคาบ 2 เนี่ย มันจะอยู่ด้วยกันนะครับ ให้น้องจำว่าเป็นเห็น ตั้งแต่คาบ 3 เป็นต้นไปนะครับ R เครียด C เลียดใน อก วิธีการอ่านชื่อนะครับ ฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปตอน ซีนอน เรนนอน ออร์กานิสซอน นอกจากหมู่ 1 ถึงหมู่ 8 แล้วนะครับ น้องจะต้องจำธาตุที่มีชื่อว่าธาตุ transition ด้วยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 10 ตัว ได้แก่ วิธีการจำนะครับ ธาตุ transition เนี่ยจะเริ่มต้นที่คาบที่ 4 นะครับ ให้จำแบบนี้นะครับ สแกน ที ว่า ใคร มัน เฟโค นิ ซียู ศูนย์เอาใหม่นะ ให้น้องจำว่า สแกน ที ว่าใครมันเฟโคนิซียูศูนย์ วิธีการอ่านชื่อนะครับ สแกนเดียม ไทเทเนียม วานาเดียม โครเมียม แมงกานีส เหล็ก โคบอลต์ นิกเกิล คอปเปอร์ ซิงค์ พี่ขอเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ คราวนี้พี่อยากจะให้น้องเนี่ยจำเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเลขอะตอมของหมู่ 8 นะครับ ต้องจำให้ได้ครบทุกตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยรู้เลขอะตอมของหมู่ 8 เนี่ย น้องจะสามารถหาเลขอะตอมของหมู่อื่นๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการนับถอยหลัง หมู่ 8 เลขอะตอมที่น้องจะต้องจำมีอะไรบ้างนะครับ ฮีเลียม 2 นีออน 10 อาร์กอน 18 คริปตอน 36 ซีนอน 54 เรนนอน 86 โอกานิสซอน 118